ถามก่อนจะกัดไหมหนูก็คุยจะกัดไหม จะกัดหรือไม่กัด มันก็แบบ จากที่มันอะมองลูกบิดมันก็กระเถิบหันมามองหน้าหนูหนูก็สรุปกัด โอเค งั้นงั้นงั้นจะแบบเอาอย่างอื่นนะมาเคลียร์นะ มันก็
ซื้อมอบให้กับโรงพยาบาลไปอยู่ใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้วเนี่ยรอวันไปส่งเดี๋ยวเราไปส่งได้จริงๆส่งได้ทุกวัน
อ่าขอฟังเสียงเหมือนเดิม
เดี๋ยวส่งไปพร้อมมึงด้วยนะครับ
<laughs> กูไม่ต้อง กูโอเคกูอยู่บ้านกูแบบกูดูแลตัวเองเป็นอย่างดีกูยังไม่ไปไหน ไม่ต้องส่งกูไป
อ๋อ
อืมช่องพี่ป๊อปเดี๋ยวติดตามไว้ก่อน
ถ้าถือถ้าสมมติว่ากูร่วงจริงๆนะกูขอกักตัวอยู่บ้านแล้วมึงส่งเครื่องนี้มาให้กูสักเครื่อง <laughs> ดูแลกูด้วยอย่าทิ้งกู
กูอยาก เดี๋ยวกูส่งไปเครื่องผลิตคาร์บอนไดออกไซด์เป็นไอตัว
โอ้พี่ๆหลายคนเขาเริ่มมา stream แล้วหนูดีใจจังเลย
ใน เป็นเครื่องผลิตคาร์บอนไดออกไซด์ไปให้
อ๋อไอ้เหี้ยแล้วก็คือปล่อยกูนอนเน่าตายในเตียงติดเตียงเงี้ยเหรอ
ได้ใกล้ชิดขึ้นไปเยอะเลยอ่ะ
มึงในจิตใจมึงเลยนะยังไงฮะ
โอ๊ตปราโมทย์ ตอนนี้ผมชวนคุณมาเนี่ยก็อยากจะฟังคุณร้องเพลงนี่คือน้องชายที่ผมรู้สึกว่านี่น้องชาย
<coughs> เอาจริงๆหนูก็ฟังเพลงพี่เขาเยอะอะเมื่อวานอะหลังลง
กะเลวราช ทุกโซเชียลมีเดีย
มันเหนื่อย
กูไม่ได้ฟาดเลยเป็นคนฟาดกูไอ้สัตว์
หนูก็เลยแบบเออ แล้วก็ไปนั่งดูคลิปที่พี่เขาบอกว่า
ไอ้ชิบหาย
ผมอยากฟังเพลงจากคุณ
ที่แบบว่าเขาเข้ามาในดิสอะ
มาขอหนึ่งเพลงขอหนึ่งเพลงเพราะว่าเดี๋ยวผม
ครับ
หนูเก็บคลิปนั้นไว้นะ
มีไปไลฟ์ต่อกับคุณแพรสตรอเบอรี่คุณแพร
ที่ไหนที่ไหน
is Hungry เนี่ยเขาทำ เป็นแคมเปญ ร้านช่วยเหลือร้านอาหารที่แบบ
โอ้
กำลังจะ ล้มลงแต่ละร้านอะไรเงี้ยช่วยกัน
ดีเลย
เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปต่อไลฟ์นู้นต่อก็เลยขออนุญาตมาคนแรกวันนี้
ดีเลย ได้เลยได้เลยเมื่อกี้เนี่ยทำให้ยอดขึ้นไปเท่าไหร่
เท่าไหร่ฮะ
300,000
ค่ะ
เอาอันนี้เข้าใจ
เอาเนี่ย
มึงมีปากกากับกระดาษไว้ทำถ้วยอะไรกันวะ
<laughs>
ไม่มัน multitasking ไงที่มันทำหลายอย่างใจเย็น
มึงกูบอกเมื่อกี้บอกว่าช่วยจดให้กูหน่อยไอ้นี่นั่งแล้วก็บอกกูไป
ไอ้ภาษามือเหรอภาษามือเหรอ โอ้สุดยอดเลยครับ
351,046 บาท คุณโอ๊ตปราโมทย์ ตอนนี้ 300,000 กว่าแล้วนะนี่คือถ้าเราคิดกันแบบคร่าวๆนี่ตอนนี้30กว่าเครื่องแล้วนะที่เราหาได้
แม่งี้ ผมรู้สึกว่าเอ๊ะมันอยากช่วยด้วยฉะนั้น มันเครื่องเท่าไหร่นะพี่ป๊อป
หมื่น ถ้าซื้อจำนวนเยอะจะประมาณ 11,000 12,000 อะไรประมาณเนี้ย
งั้นผมขออนุญาตช่วยบริจาคด้วยสัก 50,000 บาทละกันดีไหม
เชียโดโอ๊ตปราโมทประธานแป๊บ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 
ช่วยกัน ช่วยกันช่วยกัน
โอ๊ตปราโมทประธานอีก 50,000 บาทครับทุกคนครับ
กร
ไปเดี๋ยวผมโอนเลยระหว่างนี้เอาเพื่อนอีกคนนึงขึ้นมาเลยผมโอนตังก่อน
กสิกร
เดี๋ยวเรียกนี่เลยว่านธนกิจขึ้นมาเลย นะครับว่านธนกิจครับทุกคน
มาเลย เย้ด
สวัสดีครับ
เฮ้
า
ย
การรวมตัวของคน
หาเฟรมให้ตัวเอง ไหนวะ นี่มันหลุดเฟรม
ระยำตำบอน
หาเฟรมให้ตัวเองก่อนยังไงวะเนี่ยอ๋อ
วานกิจคุณหา
ไปด้วยครับ
อยู่นี่
เข้านี่เฟรมสวัสดีครับสามแยกปากหวานนะครับกลับมา
อ่าโอเคโอเค ครับผม
โอ้เสียดายที่ติดต่อคุณอ๊อฟปองศักดิ์ไม่ได้
ไปด้วยครับ เรียบร้อย
เรียบร้อยนะคุณป๊อปปองกูลผมโอน
มัน
ไปแล้วเหรอ
เพิ่มไป 50,000แล้วนะ
เรียบร้อยครับ
โห
โอเคเรียบร้อย
เออใครอยากไปร่วมบริจาคก็ไปร่วมได้นะครับ
โอ๊ตมึงโอนให้ถูกบัญชีนะ
กูต้องกูดูกูเช็คแล้วเช็คอีกเดี๋ยวชื่อตรงไหมเนี่ยเฮ้ย
ไปร่วมได้นะ ร่วมได้นะ
ถ้าชื่อไม่ตรงไม่เอานะ
เออตรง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 
นี่ชื่อของ นี่ชื่อเมียคุณแบงค์นะที่เป็นคน
ชยาภาอานันท์พรสิริถูกแล้ว50,000
เปิดบัญชี
บาทนะ
เนี่ย50,000 บาทไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้น่าจะประ
โอเค ฝากอัปเดตยอดด้วย
ตูนอะไร
มาณ400,000 กว่าแล้วก็ได้ประมาณเกือบ40
อะไรหรอ
ว้าว
เครื่องแล้วนะ
แค
วานกิจครับนี่คือ
่
ไม่ก็
อีกหนึ่งคนที่เวลาเรามี
ครับ
คือแบบว่าจะบอกว่าแบบ
งานบุญก็ผมจะได้มีโอกาสเจอเนี่ยสองคนเนี้ยอยู่สม่ำเสมอวานกิจ
ถ้าเรามี เราไ
อืม
เป็นยังไงบ้างในช่วงเวลานี้
ม่คือหนูชอบคิดว่าถ้าเราพอมีไม่ใช่แบบว่าหนูมีหมื่นสมมติหนูมี
เล่นแต่เกมดิ
<laughs>
10,000
ทำ
คุณไป
หนูจะโอน
ดีตรงนี้แล้ว
ฟาดปากกันนะเมื่อ
ให้แบบ 5,000
ก็ไปช่วยอีกทีใน
หรือแบบอะไรอย่างเงี้ย
นะ
คือหนูมี 10,000อ่ะหนูจะบอกว่าถ้าหนูจะทำบุญจะทำอะไรอ่ะ
อ่า ดี วานกิจคุณครับ
คือหนูจะดูกำลังทรัพย์ของตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ได้มีโอกาสไป เจอเรื่องราวของแบบพี่น้องที่ผมเห็นคุณกำลังทำไลฟ์ที่ช่วยกับ อะไรนะร้านโปรดที่ไม่อยากให้
อ่า
ร้านโปรดที่ไม่อยากให้ปิดเดี๋ยว
อะไรนะ
อืม
สัปดาห์นี้อาจต้องรบกวนเพื่อนๆด้วยเพราะว่าคือในมุมของร้านอาหารเนี่ยเขาก็เดือดร้อนใช่ไหมแต่ว่าผม
มาเลยมาเลย
มันไม่ใช่แค่ของพี่โอ๊ตนะตอนนั้น
อยากได้เป็นมุมของลูกค้านี่แหละที่ เราหวงแหนร้านนี้เราไม่อยากให้เขาเลิกนะเว้ย
ตอนนั้นของ ที่พี่พวกพี่อาร์ตกับพี่โอ๊ตไปอันนั้นหนูก็ช่วย
เราคงคิดถึงข้าวมันไก่ร้านนี้มากๆเลยถ้าคุณยกเลิกไปอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเ
แต่ที่หนูอ่ะหนูอะชอบ
ราสามารถแบบสมมุติว่าวันที่เราช่วยร้านอาหารเราสามารถแบบ
ทำบุญเลยอ่ะ ชอบทำบุญหรือโอนไปช่วยเขาอ่ะ
ไปให้กับพี่ๆหมอพยาบาลอะไรได้ไหม
คือจะเป็นพวกเกี่ยวกับสัตว์
ได้ดิ
ได้สิได้อยู่แล้ว
ได้ใช่ป่ะเขารับได้ใช่ป่ะ
เออ
ที่พาโบทำไงผมเห็นพาโบทำอยู่ไง
ได้
เออหนูช่วยแบบเกี่ยวกับหมอกับสัตว์ขอบคุณสำหรับการแชร์นะคะทุกคนมาชมครับ
เอางี้เออเดี๋ยวแบบเผื่อเราจะแบบ คนละไม้คนละมือนะช่วยกันสั่งอาหารร้านที่เราชอบ
ใช่
เพราะว่าหนูรู้สึกว่า
อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่านิดนึงคือ
ได้
สัตว์
ผมกับพี่ที่เหมือนผมตอนนั้นนะผมเคยถามพี่ว่า
สัตว์อ่ะมันไม่มีญาติคอยช่วยหนึ่ง
เขาบอกว่าให้ติดต่อมาก่อนเพราะว่า
มัน มันไม่สามารถพูดได้อะไรประมาณเนี้ย
สมมุติว่ากลางวันเนี่ยมีคนมาแล้วเนี่ยเขากลัวว่าของมันจะเสีย
หนูก็เลยจะชอบช่วยสัตว์
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
ต้อง
ต้อง
โอเค
ติดต่อไปก่อน
เช็คก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันไปแล้วมันเหลือเบะบะก็ไม่
ซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ย
work
เออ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 
ใช่ใช่
นัดเป็นคิวไปดีกว่าใช่
โอเค
ตอนไฟ
แล้วก็
จะได้
ไหม้
อยากให้คุณว่าน
กระจายรายได้
ออสเตรเลียนั่น
กิจช่วย
ไปช่วยชาวบ้านด้วย
ด้วยปะใช่ตอนไฟไหม้ออสเตรเลียนั่นหนูก็ช่วย
เชิญชวนคนเข้ามาบริจาคให้หน่อย
แล้วก็ในพับจี
ได้ครับคือวันนี้เนี่ยผมเห็น stroke การออกเงินของคุณอ๊อฟเนี่ยเป็นผู้เป็นคน
คือมันเป็นเกมตอนนั้นเกมที่หนูแบบ ไม่ค่อยได้เล่นแล้วอะ หนูก็เข้าไปซื้อไปซื้อ
จริง
จริงหรือเปล่า
ไปซื้อกระทะอันนั้นอะเพื่อที่แบบ
ใช่วันนี้เนี่ยผมว่าคือเขาตั้งใจจริงๆนะแล้วก็ใช้เวลาการชวนกันเนี่ยด้วยเวลา
ไป ไปสนับสนุนอีกทีนึง ถ้าแบบ พี่ดูก่อนหน้านี้ที่หนูเล่นกระทะอันนั้นหนูก็ยัง
สั้นๆมากครับทำได้
อ่า
ใช้อยู่นะแล้วก็เป็นความภูมิใจเล็กๆของหนูเหมือนกัน
มึงบอกได้เลยว่าชวนเมื่อวานมึงพูดไปเลยชวนเมื่อวานมึงพูดไปเลย
ชวนเมื่อวาน แล้วก็
กระทะของหมีโคล่า
ทำโปสเตอร์ทำอะไรก็ทำเมื่อวาน แล้วก็คือถ้าไม่กระตุกเนี่ยไปดูที่อื่นถ้าช่องปองกูล
จริง
24 เนี่ยต้องตะกุกตะกักอยู่แล้ว
<laughs> ไอ้เหี้ยวันนี้เน็ตมันไม่ล่มกูดีใจเลยไอ้สัตว์
มีใครได้ใครตอนนั้นใครแบบเล่นพับจีแล้วได้เข้าไปช่วยหมีโคล่ากันบ้าง
คือถ้าเกิดคุณมาช่องนี้นะปองกูล 24 เนี่ยเสน่ห์ของช่องนี้คือความไม่สมบูรณ์แบบนะ
ว่าเขาแบบว่าเอาเงินไปบริจาคด้วยนะหนูจะบอกให้
มันต้องกระตุก
กระทะน่ารักแถม
มันต้องกระตุก จริง
โจอี้มึงขำอะไร
นะครับ
ผมไม่ได้ขำครับ โจอี้มึงขำ
แต่ว่าด้วยอะไรก็ตามครับพี่ชายของผมคนนี้เนี่ย
แวะไปพับจีบ้างสิ
ปรารถนาดีต่อสังคมตลอดเวลาที่ผมรู้จักเขามาแล้วก็วันนี้มันจะชวนสั้นชวนยาวยังไงก็ตามเนี่ย
พับจีหนูไม่มีเพื่อนเล่นเลย พับจีหนูไม่มีเพื่อนเล่นเลย
ช่วยกันแล้วก็คือเอาเป็นว่าช่วงนี้
พับจีมันต้อง มันแล้วก็ไม่มีเวลาด้วยเอาจริงๆถ้าแบบจะ stream แล้วก็เล่นไปด้วยคือมันต้องหาเพื่อนเล่น
การจะร้องขอให้ใครบางคนมาช่วยบริจาคอะไรก็ตามเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ยากนะแต่ว่า มันมีจุดที่มันใต้โลกมันยังมีแกนโลกอีกมันมีแย่กว่าเราไปเรื่อยๆเลย
อยู่ที่ออสเตรเลียใช่แล้วใช่หรอขอบคุณนะคะ
นะครับดังนั้นถ้าไหวก็ลองแบ่งปันกันดูเท่าที่คุณพอทำได้ก็พอครับ
น่ารักจังเลย หมีโคอาล่ามันเป็นสัตว์ที่น่ารักมากเลยนะพี่ๆ
ไม่ร้องขออะไรมากนะครับ ประมาณนี้เอง
จะบอกให้
แล้วก็สร้
ครับดีเลยฮะ
เห็นแล้วแบบ
างให้ยังมีรอยยิ้มเหลืออยู่ใน
อยากจะหยิกแก้มมันอะ ใครเห็นแล้วแบบอยากหยิกแก้มมันไหม
รอบๆตัวเราให้ได้เถอะ
หนูเป็นคนรักสัตว์
ใจเหมือนกันว่ะ
ใช่จริงๆสิ่งที่เป็นความสุขมากเลยนะคือคนเนี่ยส่งยอดเข้ามาใน
ใช่
direct message Instagram ผมว่า
ดีครับสวัสดีครับรักมูมูนะมูมูเป็นคนรักสัตว์จริงๆนะ
พี่ช่วงนี้ผมก็ไม่ไหวแต่ว่าผมขอช่วย อยากผมเห็นพี่ช่วยแล้วผมอยากช่วยอ่ะ
พี่เคยแบบว่า
คือ 10 20 บาท30 บาท
เออ
หรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่คือการทำบุญอ่ะคุณต้อง
จะบอกไงดี มันเป็นประสบการณ์
ไม่รู้สึกเสียดายมันอ่ะมันถึงจะได้บุญ
มันเป็นประสบการณ์ประสบการณ์หนึ่ง
ถูกต้องใช่
เอาจำนวนเงินที่คุณไม่รู้สึกเสียดายกับมันอ่ะ
ครับ
คือ
นั่นแหละ
แล้วเสริม
ดีที่สุด
หนูมีน้องไงเนี่ย
นิดนึงครับตรงที่เหมือนเมื่อกี้พี่โอ๊ตบอกครับ
น้องเขียดอะ
คือ ในข้อความส่วนตัวทั้ง Instagram ทั้ง
ชอบ ชอบเข้ามาอยู่ในห้องน้ำ
Facebook เนี่ย ผมเห็นแทบทุกวันนะครับแล้วก็ทาง
ตอนนั้นหนูเรียนมหาลัยมั้งเข้ามาอยู่ในห้องน้ำเข้ามาไงก็ไม่รู้
โอ๊ตทางโค้ชครูทางพี่ป๊อปและผมเองก็พยายามจะ
พอหนูอาบน้ำมันจะมาแต่พอหนูไม่อาบน้ำมันไม่อยู่
ลอง ดูว่าเราพอทำอะไรให้ตรงไหนได้บ้างอยู่เสมอ
หนูก็เลี้ยงมันอยู่อย่างนั้นอะ
อืมอืม
นะครับ
แล้วหนูอาบน้ำไปแล้วหนูก็คุยกับมันไปบัดดี
มองเห็นทุกข้อความเช่นกันนะครับ
อยู่อย่างเงี้ย
อือฮึ
วันหนึ่ง
แล้วคือเราพยายามเลือกตรงที่จุด
ด้วยความน่ารักของมันหรือมันคิดว่าหนูกับมันอะ
ที่ช่วยคนได้จำนวนมากก่อนเพราะว่า
เดี๋ยวหนูเล่าให้ฟังแป๊บหนึ่งนะ
อยากจะให้มันออก
หนูกับมันอะสนิทกันแล้วมั้งมันก็เลย น้องเขียวใช่ตัวเขียวๆเลย แล้วมันเหมือนแบบว่ามันประมาณสักแบบสักอาทิตย์นึงมั้งมันก็ยังอยู่เออเดี๋ยวเขาสนิทมั้ง น้องเขียด อาบน้ำอยู่แบะเข้ามาที่เท้าเชี่ย อะไรเย็นวะ ปุ๊บ คือแบบหนูไม่เคยโดนเขียดอ่ะพี่เข้าใจไหมไม่เคย ด้านปาดเขียดตะปาดเหรอหนูไม่รู้มันคืออะไรหนูรู้แค่มันตัวเขียวๆแล้วมันเป็นแบนๆอะ แล้วมันก็แปะลงไปที่เท้าแล้วหนูอะไม่เคยโดนมันไงคือหนูไม่ได้เกลียดคือหนูเป็นคนรักสัตว์อยู่แล้วถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่นอาจจะสะบัดเท้าด้วยความที่แบบ <coughs> โอเค มันคือนอนมันคือนอนมันคือนอนตัวหนึ่งแต่โอเคถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่นเขาอาจจะสะบัดไปแล้วใช่ไหมไม่จ้าหนู <coughs> ฮัลโหลลูกปะ <laughs> หนูก็ต้องแบบพันผ้าออกมาแล้วหนูก็แบบไปปล่อยที่ระเบียง <laughs> ด้วยความรักสัตว์ไอแบบมันจะแบบ คือมันตกใจมากกว่าแล้วมันก็รู้สึกแบบเฮ้ย อะไรแค่นั้น แล้วก็แบบมีอีกนะอ๋อตอนเด็กๆวีรกรรมตอนเด็กๆของหนูเลยอะเกี่ยวกับสัตว์คือหนู ชอบหนูน่าจะเป็นคอซองอ๋อมอต้นมอต้นมอต้นน่าจะประมาณมสองมสองหรือมสามเนี่ยแหละหนูปีน อย่าลืมช่องใจรักนะอ๋อหนูไปกดแล้วกดแล้วกดแล้วช่องใจรักกดแล้วน่าจะเหลือช่องลูกอีกหนึ่งคนแค่นั้นแหละ เออหนูก็ปีนขึ้นไปมันจะมีต้นเขาเรียกต้นอะไรไม่รู้อ่ะต้นไม้อ่ะ เออต้นไม้อยู่หน้าห้องชั้นเรียนอ่ะก่อนขึ้นตึก แล้วตอนนั้นอ่ะมันจะมีไอ้หนอนแก้วอ่ะเขียวๆอ่ะผู้หญิงหลายคนกลัวเว้ยพี่หนูไม่เข้าใจกลัวทำไมหนูก็บอกเพื่อนเพื่อนผู้ชายก็บอกเฮ้ยไอ้ หาอะไรหนุกๆทำไหม ได้ดิเพื่อนว่าไง มันก็บอกว่านู่นมึงกล้าปีนปะบอกทำไมยังไม่กล้าก็ปีนขึ้นไปเลยปุ๊บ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 แล้วก็ไปจับหนอนฟึบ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  แล้วก็เอามาใส่ขวดใส่ขวดกินน้ำอ่ะเออแล้วหนูไปโยนใส่เพื่อนผู้หญิง
เหมือนเพิ่งเกิดเมื่อวานแต่นานเหลือเกิน เหมือนว่าทางที่เดิน
แล้วพอหนูมานึกออกเอ้าเชี่ยน้องก็เจ็บอะดีหนูลืมแล้วหนูก็แบบไปเก็บมาแล้วหนูก็ไปปล่อย
มันแคบลง เหมือนผูกพันแทบตายที่สุดก็คง เหมือนถูกบีบให้จมในกองน้ำตา
หนูเป็นคนขี้ลืมอะเนาะ มีหมดอะแมลงสาบ
เหนื่อย
หนูเคยจับแมลงสาบจากบ้าน
ไม่รู้จะบอกใครเหนื่อย
เพื่อไปแกล้งเพื่อนที่อยู่โรงเรียน
ไม่รู้ต้องทำอย่างไร จากที่เคยไว้ก็หมดแรงแล้
หมด อะไรที่เขากลัวหนูหมดอะเอาหมด
ว หากความจริง
หนูเชื่อแล้วที่เขาบอกว่า
ว้าว
เวลาเราเล่น GTA อะไรที่เราทำที่เราไม่เคย
ว้าว Great
ขอบคุณครับยอดเยี่ยมไปเลยพี่ป๊อป
ทำแล้วเราทำ เออเราไม่กล้าทำให้มาทำในเกม
ยอดเยี่ยมไปเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวมันไม่รู้ยอดเป็นยังไงบ้างคราวนี้อัปเดตกันหน่อยได้ไหม
เชื่อละ
อ๋อตอนนี้
ฮะ
เชื่อแล้วพี่
ยอดก็คือ 474,372 โอ้โห 500,000แล้วนะคุณ
โคตรต่างเลย
แปลว่าถ้าเกิดผมใส่สัก2เครื่องนี้ก็500,000พอดี
ใส่สองเครื่อง500,000สิครับ
ฮะ
เอาใส่เลยพี่โอนเลยโอนเลย
หยุดคิดด้วย
ฮะ
โอนเลยโอนเลยบันเทิงแล้วกูวันนี้
อุ้ยคุณใส่มาด้วยเหรอเนี่ย
ใส่เลยจาก Soloist Channel แล้วก็
โอ้โหว่าธนกิจอีกสอง เครื่องนะครับ
เย
คนดูทางที่ฝั่งนี้นะครับ
โด
โอ้ขอบคุณมากเลยนะครับ
โอ้โห อ่ะมา เรื่องพี่บอกว่าไม่กลัวตุ๊กแกเหรอพี่หลายๆคนอาจจะกลัวตุ๊กแกกลัวตรงตามันตรงผิวมันใช่ไหมตอนนั้นหนูอยู่กับตามั้ง แล้วทีนี้เหมือนจะตากับหนูน่าจะออกไปโรงพยาบาลหรือไปไหนเนี่ยแหละพาตาไปโรงพยาบาลมั้งแล้วทีเนี้ย มันเป็นประตูไม้อ่ะเวลาเราปิดอ่ะคือปกติอ่ะประตูนั้นอ่ะคือหนูกับตาไม่ค่อยออกไปไหนกันอยู่แล้วก็หนูก็เป็นอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กอ่ะไม่ค่อยไปไหนกันอยู่แล้วใช่ไหม คือประตูนั้นอ่ะมัน ก็เปิดอ้าอยู่อย่างนั้นอ่ะตลอดไม่ค่อยได้ปิดไม่ค่อยได้อะไรกันหรอก อ่ะ แล้วทีเนี้ย วันนั้นน่ะจะต้องไป หนูก็แบบ มันด้วยความที่ว่ามันก็ไม่ได้มืดอะแต่ด้วยความที่ว่ามันมองไม่เห็นหนูก็แบบ ทำไมวันนี้หนูรู้สึกแบบหนูกำลังจะจับลูกบิดนะทำไมวันนี้มันรู้สึกเหมือนแบบว่าหางตาหนูมันเห็นอะไรดำๆตะคุ่มตะคุ่มอยู่แต่มันถามว่ามันห่างจากลูกบิดไหมมันก็ห่างประมาณเนี้ย ห่างประมาณเนี้ย เออหนูเห็นอะไรห่างตาคือแบบเวลาเราจะจับอะไรเงี้ยเราก็ต้องจับเราก็ต้องดูเอ๊ะเอ๊ะหางตาหนูมันเห็นอะไรแปลกๆอะ พึบ ก็จะจับเห็นอะไรแปลกๆหนูก็เลยฟึบ อ้าวสวัสดี หนูก็แบบยืนอยู่อย่างนั้นอยู่ประมาณ5 นาทีหนูก็แบบนั่งจ้องมัน ทำไรอ่ะ หนูก็ยืนคุยกับมันอะพี่ไม่เคยยืนคุยกับสัตว์เหรอหนูยืนคุยกับสัตว์ตั้งแต่เด็กแล้วพี่ทำไรอ่ะ ก่อนหนูจะจับอะไรมาเล่นน่ะหนูคุยหมดอะ แต่ตุ๊กแกหนูไม่เคยจับด้วยความที่ว่าหนูรู้ว่ามันกัดแล้วมันจะเจ็บ <laughs> คือหนูก็แบบทำไรอ่ะมองอะไรอ่ะไม่ให้จับเหรอ จะปิดประตูหนูก็ยืนคุยกับมันอย่างเงี้ย จะปิดประตูขอปิดประตูหน่อยได้ไหมจะปิดประตูเนี่ยคือแบบจะปิดประตู <laughs> จะปิดประตูหนูก็ทำท่าจะปิดประตูเนี่ยคือแล้วถ้าสมมติว่าจะปิดประตูจะกัดไหม ถามก่อนจะกัดไหมหนูก็คุยจะกัดไหม จะกัดหรือไม่กัด มันก็แบบ จากที่มันอะมองลูกบิดมันก็กระเถิบหันมามองหน้าหนูหนูก็สรุปกัด โอเค งั้นงั้นงั้นจะแบบเอาอย่างอื่นนะมาเคลียร์นะ มันก็ <coughs> มันเหมือนคอมันจะสั่นๆคอมันจะสั่นๆหนูก็เลยบอกว่าจะเอายังไง <laughs> หนูก็เลยคุยกันอยู่อย่างนั้นสักพักนึงแล้วมันก็เหมือนรำคาญแล้วมันก็ไป
Everything you know is in your mind.